สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังแนวทางต่อนะคะแอดก็จะพามาสรุปผลนะคะของวันที่ สิบเอ็ด นะคะ ให้รับชมรับฟังก่อนนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ แนวทางต่อของวันที่ สิบสอง นะคะ พี่น้องจ๋า มาดูกันเนาะว่าแอดให้เด่นสี่นะคะ กับรองเจ็ดนะคะ เข้ารอบไหนบ้างเนาะ เด่นสี่นะคะ เข้ารอบเฉพาะกิจนะคะ พี่น้องจ๋าเฉพาะกิจหนึ่งสี่นะคะ ตัวเน้นนะคะ ตัวรองเข้าแปดเจ็ดนะคะ รู้สึกว่าจะแตกสามตัวด้วยเนาะสำหรับชุดรองนะคะ หนึ่งแปดเจ็ดนะคะหนึ่งแปดเจ็ดนะคะ แตกสามตัวนะคะ พี่น้องจ๋า สองหกเราไม่มีนะคะหนึ่งเก้าเราไม่มีนะคะแปดเจ็ดเข้าอีกเด้งๆนะคะ พี่น้องจ๋านี่แปดเจ็ด นะคะ ก็เข้าในตารางนะคะ สองห้านะคะสองห้าไม่มีนะคะ อ่าสี่สามนะคะ ตัวเน้นด้วยนะคะ เข้านอย วี ไอ อ่า วี ไอ พี นะคะ สองเจ็ดเข้าตัวรองอีกนะคะ พี่น้องจ๋าเลือกตัวผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ นี่ตัวรองเข้าสามนอยเลยนะคะ สำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียววันนี้เข้ารอบ วี ไอ พี นะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับตัวรองนะคะ เข้านอยพิเศษ นอยปกติและนอย วี ไอ พี นะคะ แตกสามตัวนะคะสามสี่เราก็มานะคะ ในตารางเนาะ ก็ถ้าใครไปตามตัวรองก็ยินดีด้วยนะคะ ถ้าใครตาม วี ไอ พี นะคะ ก็เข้าอยู่นะคะ ถ้าใครมีที่วางตั้งแต่หนึ่งสี่ก็ได้อยู่เนาะ สี่สามนี่มารอบสุดท้ายนะคะ บางท่านก็งบหมดนะคะ ก็วันนี้ก็ ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่เนาะกับการเน้นเน้นรอบนะคะ เน้นรอบไม่เข้านะคะ แต่ตัวรองของเราก็มาอยู่เนาะ มาสามน้อยนะคะ ถ้าใครโชคดีก็ยินดีด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับสูตรวัดใจนะคะ นี่นะคะ สูตรวัดใจนะคะเจ็ดมาอยู่เนาะ แอดให้เจ็ดอยู่นะคะ พี่น้องจ๋า นี่นะคะเจ็ดแปดให้มาในชุดกันนะคะ พี่น้องจ๋าเจ็ดแปดในชุดกันหนึ่งสี่แล้วก็มาเนาะ เจ็ดสองเราก็มานะคะ ในตารางก็แตกนะคะ เจ็ดสองก็มานะคะ รอบสุดท้ายเนาะ สำหรับท่านที่ตามทั้งสองสองสูตรเลยนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าใครยังไม่โชคดีก็ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้เฮงๆทุกท่านนะคะ พี่น้อง ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะ ของวันที่ สิบสองนะคะ สิบสองเดือนสิบสองนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ แอด Pian พารวยนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะทุกแชร์นะคะทุกคอมเมนต์ และทุกการติดตามรับชมนะคะทุกกำลังใจนะคะที่มอบให้กันนะคะ แนวทางฮานอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เจาะให้บนล่างนะคะพี่น้องจ๋า เด่น วิ่งรูดนะคะก่อนจะรับชมรับฟังนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ดูเลขในตารางนะคะพี่น้องจ๋าเมื่อวานแตกสามตัวเนาะของวันที่สิบเอ็ดนะคะ เจ็ด ห้าเก้าศูนย์หนึ่งสามนะคะ จับวินได้นะคะจับสามตัวได้นะคะพี่น้องจ๋า คำนวณมาแล้วนะคะ ไปดูกันนะคะตัวเด่นนะคะพี่น้องแอดให้เด่นห้านะคะ รองหนึ่งนะคะ วิ่งรูดที่ห้านะคะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งนะคะ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะคะพี่น้องจ๋าเม็ดเดียวคือห้าเนาะ อ่าให้เน้นไปที่รอบพิเศษนะคะ ปกติ ไปกลับด้วยนะคะ นี่นะคะถ้าท่านใดชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะพี่น้อง ผิดถูกไม่ว่ากันนะคะ ก็แอดก็คำนวณไปตามสูตรนะคะ มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะปัดปะปนกันไปนะคะ เด่นห้านะคะรองหนึ่งเนาะหนึ่งก็คงคิดว่าน่าจะยังมาอีกนะคะหนึ่งเนาะ สำหรับ ตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นนะคะ ห้าหนึ่งนะคะ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าสาม ห้าแปด เอาหกคู่นะคะหกคู่นะคะ หกคู่ห้าเก้าด้วยนะคะพี่น้องจ๋า ถ้าท่านใดชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอให้เพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะโชคดี มีความสุขนะคะหมดหนี้หมดสินนะคะต้อนรับปีใหม่นี้นะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ